เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด เพราะเพียงใช้คำค้นหาว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลที่ได้นั้นเต็มไปด้วยข้อมูลสนับสนุนการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลำดับต้นๆ มากกว่าข้อมูลทางวิชาการ เพื่อให้รู้เท่าทันคุณและโทษจากน้ำเมาอย่างเห็นได้ชัด จากเอกสารข้อเท็จจริงและตัวเลขเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จัดทำโดยศูนย์วิจัยปัญหาสุรา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พบว่า ในปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชากรไทยอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ร้อยละยี่สิบแปด หรือประมาณ สิบหก ล้านคน เป็นนักดื่มปัจจุบัน และกลุ่มประชากรที่ต้องจับตามองในแต่ละรอบปี คือกลุ่มนักดื่มหน้าใหม่ ที่อาจจะเติบโตเป็นนักดื่มประจำ นักดื่มหนัก หรือผู้ติดสุรา โดยนักดื่มหน้าใหม่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของโฆษณา หรือการตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่กระตุ้นให้เกิดการเข้าถึงจุดจำหน่ายได้ง่ายขึ้นมาก เมื่อพิจารณาในมิติของรูปแบบการดื่ม ประชากรเพศชายเป็นนักดื่มประจำถึง เจ็ด ล้านคน คิดเป็น สิบ เท่าของเพศหญิง นอกจากนี้นักดื่มหนักที่มีความชุกสูงที่สุด คือกลุ่มประชากรวัยทำงานที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบสี่ ปี โดยปริมาณการบริโภคแอลกอฮอล์บริสุทธิ์เฉลี่ยจากที่เคยมีแนวโน้มลดลงในช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คืออยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า ลิตรต่อคนต่อปี กลับเพิ่มเป็น เจ็ดจุดหกเจ็ด ลิตรต่อคนต่อปี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกับค่าใช้จ่ายในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อเทียบกับรายได้ แสดงให้เห็นว่าผู้มีรายได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เสียค่าใช้จ่ายในการดื่ม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม บาท สิบห้า สตางค์ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหก ของรายได้ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่มากกว่าผู้ที่อยู่ในกลุ่มรายได้สูงเป็นอย่างมาก
จริงๆแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลเสียต่อทั้งตนเองและผู้อื่นนะครับ การส่งผลเสียต่อตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าอาจจะส่งผลเสียเนี่ยประมาณสักสองร้อยกว่าโรคโรคที่เจอบ่อยๆเช่นโรคมะเร็งนะที่เราคุ้นชินกันอาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งตับตับแข็งนะครับอีกอันนึงที่ตอนนี้ทุกคนเริ่มพูดถึงกันมากขึ้นคือเรื่องของโรคหลอดเลือดและหัวใจส่วนประเด็นเรื่องของผลกระทบต่อผู้อื่นเนี่ยจริงๆเราบอกว่ามีหลากหลายประเด็นมากในปัจจุบันเนี่ยนักวิชาการเราเริ่มไม่ได้มองแล้วว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยส่งผลกระทบต่อตัวเองเท่านั้น หนำซ้ำเนี่ยกลายเป็นว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยส่งผลต่อส่งผลกระทบต่อผู้อื่นร่วมด้วย สำหรับประเด็นเรื่องสุราเสรีจริงๆก็ต้องยอมรับว่า มีการกล่าวอ้างว่าเป็นการให้อิสระ เป็นเสรีของผู้ผลิตรายย่อยเมื่อไหร่ก็ตามที่ supply เยอะขึ้นก็เป็นไปได้ที่ฝั่ง demand ก็จะเยอะขึ้นฉะนั้นสัดส่วนการดื่มตอนนี้ที่เราเยอะอยู่แล้วเนี่ยอาจจะสูงไปมากกว่านี้อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากที่เราเห็นสถานการณ์ในปัจจุบันเลยเนี่ยเราจะเห็นว่านักดื่มรายใหม่ที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเยอะขึ้นมาก จริงๆในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเรามีกฎหมายที่สำคัญ ก็คือพรบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งจริงๆงานวิจัยในอดีตเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่าจริงๆพรบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยได้ได้ประโยชน์ต่อประเทศไทยคือสัดส่วน การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของไทยก็ลดลงปริมาณการดื่มต่อหัวประชากรเนี่ยก็ลดลงแต่ถามว่าเราทำได้ดีกว่านี้ไหมในมุมมองนักวิชาการอาจจะคิดว่าสามารถทำได้ได้กว่านี้
แม้ที่ผ่านมาการมีพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มีมาตรการหลักในการจำกัดการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การจำกัดและควบคุมโฆษณาและการส่งเสริมการตลาด การบำบัดรักษาหรือฟื้นฟูสภาพผู้ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีการออกอนุบัญญัติย่อยตามพระราชบัญญัตินี้อย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่การรณรงค์สาธารณะจากภาคประชาสังคมใช้เป็นเครื่องมือในการเป็นส่วนช่วยสร้างบรรยากาศสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายผ่านกลไกการเรียนรู้เชิงสังคมร่วมกัน เพื่อสร้างความตระหนักและความตื่นตัวของสังคมเกี่ยวกับสภาพปัญหาและความจำเป็นในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นก็ยังพบว่าข้อมูลการเสียชีวิตของประชากรไทยและข้อมูลผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกจากข้อมูล สี่สิบสาม แฟ้มของกระทรวงสาธารณสุข ประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคตับที่สัมพันธ์กับการดื่มสุราปีละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน ซึ่งเป็นผลกระทบทางสุขภาพต่อตัวผู้ดื่มเอง ในขณะเดียวกันเรามักได้ยินได้เห็นเรื่องราวที่น่าสลดใจทางหน้าจอทีวีและโซเชียลมีเดีย ผัวเมาหนักพลั้งมือซ้อมเมียสลบไม่รู้ว่าตาย สาวเมาซิ่งเก๋งชนหนุ่มใหญ่ขี่จักรยานดับอนาถกลางถนน ลูกทรพีเมาหลอนคลั่งทำร้ายพ่อดับ เหล่านี้ล้วนเป็นผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างหลายลักษณะที่สะท้อนให้เห็นว่าแอลกอฮอล์เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดความรุนแรงในครอบครัวการก่ออาชญากรรมการเกิดอุบัติเหตุที่นำไปสู่การสูญเสียอวัยวะชีวิตและทรัพย์สิน และยิ่งหมายถึงความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่รัฐและประชาชนต้องแบกรับมากขึ้นทั้งค่ารักษาพยาบาลค่าดูแลสุขภาพค่าความเสียหายจากอุบัติเหตุ ตลอดจนคุณภาพชีวิตของทั้งนักดื่มและสังคมรอบข้างนักดื่มที่ด้อยค่าลงตามปริมาณการดื่มที่เพิ่มมากขึ้น และนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสินค้าที่ต้องควบคุมเพื่อการมีสุขภาวะที่ดีของคนไทย